อะอะ มาเอดะทำไมหิ้วกระเป๋าแบบนั้นมา ไม่เห็นเข้ากันเลยหนวกหูน่ะ ตอนมีเรื่องที่ชิบูย่าเมื่อวานน่ะไม่รู้กระเป๋าฉันตกไปตอนไหน ไม่รู้มีคนเก็บได้หรือเปล่าบ้าชะมัดข้างในมีของเยอะด้วยอ่ะ แล้วถ้าไอ้พวกนั้นมันเก็บได้ทำไงวะ จริงด้วยถ้ามันรู้ที่อยู่ของพวกเราแล้วก็ต้องวุ่นแน่เลย เชื่อจะกลัวมันไปทำไมวะคิจิโยจิไม่ใช่แคบๆนะเว้ย จริงสิแล้วเจ้าโคทาโร่เป็นไงบ้างไมดะพาไปอยู่ด้วยไม่ใช่เหรอ ช่วยไม่ได้นี่ว่ามันไม่ยอมกลับบ้านนะดิ ฉันเลยต้องซวยไปตามระเบียบไม่รู้จะต้องให้มันอยู่ไปถึงเมื่อไหร่อะนะ แล้วตอนนี้มันอยู่ไหนอ่ะ พวกโอนิซึกะเจอมันเข้าอ่ะพวกเราจะซวยนะเว้ย ไม่มีทางเลือกว่ะโน่นไง เอ๊ะเอ๋ แฮ่แฮ่แฮ่ คิดว่าวันนี้พวกนั้นต้องมาที่นี่แน่เพราะคุณโอนิซึกะน่ะไม่ใช่คนยอมใครง่ายๆหรอก ถ้าจริงก็ซวยสิจะทำไงอะไมดะเออเออ ฉันไม่รับรู้อะไรด้วยนะ แกก็ต้องซวยเหมือนกันนั่นแหละนะเอ้ยบ้าจริงๆอ่ะไม่น่าปากพ่อยพูดเรื่องนั้นเลย แกเป็นคนเล่าเองนะเว้ยเราไม่ได้บังคับนะ <laughs> ไม่ใช่แค่ฉันคนเดียวหรอกนะที่รู้สึกอึดอัดข้องใจนะ ทุกคนเหมือนกันทั้งนั้นน่ะที่ยอมเป็นลูกน้องก็เพราะกลัว คุณโอนิซึกะน่ะทั้งเก่งแล้วก็ฉลาดอีกด้วยอ่ะเออเออ นั่นละมั้งที่ทำให้เขาได้เป็นลูกพี่ใหญ่ไม่มีใครกล้าหือ ไม่จำเป็นเสมอไปหรอก คนที่เป็นลูกพี่ใหญ่น่ะใช่ว่าจะต้องฉลาดทุกคนนะเว้ย ที่ฉันเห็นมาคนนึงอ่ะบ้านเกิดอยู่แถวคันไซ เป็นคนซื่อบื้อโง่บรมเลยล่ะ ที่บ้านน่ะเขาเป็นวัดด้วยนะเอ้ยนี่มันฉันนี่ว่าไอ้ เอ๊ะอ่าฉันลืมเอาบุหรี่มาน่ะแกพอมีติดตัวมาเออเออคุณไมดะเป็นคนยังไงแน่ล่ะครับเอ๊ะเอ๊ะ คนยังไงน่ะเหรอ <laughs> ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละอีอีเอ๊ะ นั่นใครน่ะ วาจิมะ ตัวใหญ่ชะมัด เกิดเรื่องใหญ่แล้วนะสิเมื่อวานน่ะตอนไปชิบูย่า หุบปากน่ะ ฉันไม่อยากให้คนไม่รู้อิโนอิเน่ต้องมารับเคราะห์นะเว้ยเออ เออเมื่อวานเนี่ยเจอฮามาดะด้วยนะอะอะไรนะ เขาเนี่ยรับจ้างขับรถบรรทุกอยู่ที่ชิบูย่าเนี่ย ฝากความคิดถึงมาให้ทุกคนด้วยนะงั้นเหรอ หมอนั่นกลับตัวเป็นคนดีได้แล้วสินะเออเออเออ รู้สึกว่าคนที่ไม่รู้ชะตากรรมตัวเองว่าจะจบหรือไม่จบอย่างแกเนี่ยจะใจเย็นจังนะเอ๋ จะหาว่าคุยปีนี้ฉันมีแววจบมากเลยล่ะอะอะไรนะ อะไรกันน่ะจริงเหรอดีจังเลยนะ ขอแสดงความยินดีด้วยวาจิมะ ในที่สุดก็จะได้ทำงานบริษัทก่อสร้าง อ่ะแล้วพวกแกเป็นอะไรไปอ่ะ ยุ่งนะก็พวกเราอ่ะไม่มีแววที่จะได้จบเลยอะสิ แล้วแกเป็นใครวะ เออเออ
แล้วแกยุ่งอะไรด้วย
ไอ้
หมอเนี่ยน่าสงสารจะตายไปเหมือนหมาน้อยที่หนีออกจากบ้านอย่าไปขู่เขาสิวะ
เอ้ย ฉันจะขู่มันนะมีปัญหาหรือเปล่าเอ๊ะ
ว่าไงนะ
อี เลิกทำท่าจะกัดกันสักที
อะไรนะ ก็ไอ้นี่มันกวนโอ้ยนี่นา
หนวกหูน่ะอี เอ๊ะ
ยึกยักอะไรน่ะรีบเข้าไปสิ พี่ฉันเนี่ยต้องทำงานแต่เช้ามืดเลยเข้านอนไวไง แกก็เงียบๆแล้วกันนะระวังเขาตื่นขึ้นมาแล้วบ้านแตกแน่ แกไปนอนที่เตียงฉันแหละแล้วอย่ามาทำสกปรกล่ะ
จะดีเหรอครับแล้วแล้วนายนอนไหนอะ
ฉันจะไปนอนที่ห้องนั่งเล่นเนี่ย
ไม่ดีมั้งฉันจะไปนอนที่นั่นเองดีกว่า
เจ้าบ้าแกเป็นแขกนะเว้ย
เอ๊ะ ทำไมถึงใจดีกับฉันนักล่ะฉันเป็นศัตรูของนายนะ
ฉันจะไปดูทีวีต่างหากเล่าและฉันก็ไม่ได้ใจดีอย่างที่แกคิดด้วยนะ
ดึกแล้วไม่มีอะไรให้ดูแล้วมั้งครับทีวีน่ะเอ๊ะ เอ๊ะ เออเออ อืม เออเออเออ
เป็นอะไรไปโคทาโร่ โคทาโร่
อะ
เหม่ออะไรอยู่อะฮะ
เออเปล่าครับ
แล้วพวกนั้นนี่มันจะกัดกันถึงเมื่อไหร่วะ
อี
ทำหน้าแบบนั้นเป็นอะไรอะโคทาโร่ เขาคงคิดจะสู้กับคุณโอนิซึกะคนเดียวละมั้ง ไม่ต้องห่วงนะยังไงพวกเราก็ต้องช่วยอยู่แล้วแหละ เออเปล่าประโยชน์นะเอ๋ คุณโอนิซึกะ ไม่ใช่คนที่จะเล่นได้ง่ายๆหรอกนะครับ
เออ ไอ้เจ้าบ้านั่นเก็บของติ๊งตองทั้งนั้นเลย นี่มันไปโรงเรียนเพื่อเรียนหรือไปทำอะไรกันแน่
พอมีอะไรที่เป็นเบาะแสได้ไหม
เอ๊ะนี่มัน สมุดบริจาคเลือดเหรอ หมอนั่นมันกุ้ยแท้ๆแต่ทำตัวดีเป็นกับเขาเหมือนกันแฮะ
เจ้านั่นมันโง่บรมเลยว่ะสงสารคนที่รับถ่ายเลือดมันจริงๆ
เฮ้ยมีเข็มกาชาดด้วย
จะทำยังไงกับมันดีคามิยามะ มันต้องตายสถานเดียวเฮ้ยอืม อ๋อคาซึจิ
เอ้ยตกใจหมดเลยเป็นห่วงแทบแย่รู้หรือเปล่าอ่ะ น่าจะโทรมาหาฉันหน่อยเฮ้ยไม่เอานะคนอื่นมองกันใหญ่แล้วอ่ะ
เออ เอ้ยบ้าจริงเออเออ มีเรื่องอีกแล้วเหรอเอ๋ พวกโอฮาชิน่ะบอกมานะ อีไอ้พวกนั้นมันรู้ได้ไงวะ เลิกเถอะนะ ครั้งนี้ดูท่าจะไม่ใช่เล่นๆซะด้วยอ่ะ เชอะนึกว่าฉันจะอยากซัดกับพวกมันนักเนี่ยเหรอ ถ้าพวกมันบุกมาถึงถิ่นก็ไม่ลุยไม่ได้ใช่ไหมที่สำคัญนะ ฉันมีคนที่ต้องปกป้องอยู่นะ เอ๊ะเอ๊ะ พวกคุณวาชิมะกับพวกเรารู้ทุกอย่างแล้วนะครับคุณไมดะเอะโจ อ่าใจร้ายจังนะคุณไมดะ มีเรื่องสนุกสนุกคิดจะเก็บไว้คนเดียวใช่ไหม เออเออ พวกแกรู้ได้ยังไงวะ เออคุณมาเอดะ โคทาโร่ หมอเนี่ยเล่าให้พวกเราฟังหมดแล้ว เออคนเดียวสู้ไม่ได้หรอกครับ และฉันก็ทนเห็นคนดีๆถูกจัดการไม่ได้ไอ้เจ้าบ้าร้องไห้ทำไมวะ อะอะ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันได้ยินหมดแล้วทุกคนลืมฉันไปได้ยังไง ไม่มีทางเลือกงั้นพวกแกไปลุยกับฉันด้วยกันละกันนะ ฮ่าฮ่าฮ่าได้สนุกก่อนเรียนจบแล้ว เออเฮจังทุกคนลืมนายหมดแล้วอี
โปรดระวังรถไฟเทียบท่า ถึงปลายทางคิจิโยจิ
เอ้ย แต่พวกมันไม่รู้ที่อยู่โรงเรียนเราใช่ไหม คิดว่ามันจะแห่กันมาเท่าไหร่อ่ะคิดว่าคงราวๆยี่สิบคนมั้งครับ ยี่สิบคนเหรอ จากที่เห็นเมื่อวานก็ราวๆนั่นแหละ ส่วนพวกเราอ่ะไม่รวมโคทาโร่ก็มีอยู่แปดคนมั้ง สิบเอ็ดคนต่างหากเล่าลืมพวกเราไปได้ยังไงฮะ ถึงพวกมันจะมาสักกี่คนก็ไม่มีปัญหาหรอกครับเอ้ย แต่อย่าดูถูกความเก่งกาจของคุณโอนิซึกะเชียวนะครับ พูดอะไรวะไม่รู้เรื่องไงว่าท่านผู้นี้เยี่ยมยุทธแค่ไหน ถึงขนาดเคยซัดกับพวกยากุซ่ามาแล้วนะเว้ย พูดไปยังมีอีกนะท่านผู้นี้เคยร่วมมือกับวาจิมะฮามาดะสามคนซัดกับมิซาโกะโคเอียวเกือบยี่สิบคนจอดหมดเลยแล้วก็ยังเคยเอาชนะนักมวยปล้ำอาชีพมาแล้วนะเว้ย
หนวกหูน่ะเอ๊ะเอ๊ะ เลิกพามกันสักทีได้ไหม ไอโอนิซึกะเนี่ยดูถูกมันไม่ได้เชียวนะ
เออเอ้ย โทษทีนะจ้าพ่อหนุ่มเออเออไม่เป็นไรครับ เออเอ้ย โอ้ยเจ้าโง่เดินหัดระวังว่าบ้างสิวะอีเอ๋
พวกนั้นมันพวกไหนนะไม่ใช่คนที่ชิกิโยจิแน่ โทษนะเออ รู้จักไมดะที่เรียนอยู่โรงเรียนแถวละแวกนี้มา อะไรนะไมดะเหรอใช่ที่มันออกจะซื่อบื้อติ้งต้องติ้งต้องหน่อยเออ บอกแค่นี้จะรู้ได้ไงอ่ะที่นี่มีคนชื่อไมดะตั้งเยอะ อ้าวนึกว่ามันจะดังจนใครๆที่นี่ก็รู้จักมันซะอีกอะนะ เออแล้วเจอหมอนั่นแล้วคิดจะทำอะไรอ่ะเอ๊ะ ก็นี่ไงเจ๋นซะอ่ะฮะ เออเจ้าบ้านั้น ไปก่อเรื่องเข้าอีกแล้วเลย
นี่เป็นภาพพวกนั้นที่โคทาโร่มีติดตัวไว้เนี่ย โอนิซึกะคือคนที่อยู่ตรงกลางไง เฝ้าดูให้ดีแล้วกันนะ
เออเออ
ฉันจะไปรอที่ร้านกาแฟนะอย่าทำอะไรผีผามแหละฮะ แต่พวกมันจะมาวันนี้แน่หรอครับคุณไมดะ
เอ๊ะเอ๊ะ เอ้ยนั่นมันไมดะนี่หว่า อืม ดูดีๆก็ไม่น่าจะเท่าไหร่นะ อะอะเอ๊ะ อะมันหายไปไหนอะเมื่อกี้มันยังอยู่ที่นี่อยู่เลยอะ พวกแก เฮ้ยเมื่อกี้แกอยู่กับไมดะแสดงว่าเป็นพวกเดียวกับมันใช่ไหม แล้วมันไปไหนวะเอ๊ะไม่รู้ดิ ไม่รู้เหรอ ถ้าจะอยากโดนยำละมั้งโนหูเว้ยฉันไม่รู้จะให้ทำยังไงวะอ่ามันถือรูปอะไรอยู่อ่ะนี่มันรูปพวกเรานี่หว่าแกมีรูปนี้ได้ไงอะฮะ ฉันจะเก็บได้นะอย่ามาทำตลกนะเฮ้ยใจเย็นถ้าพวกมันจะอ่านเกมออกนะว่าพวกเราจะมากันวันนี้ หมอเนี่ยคงมาคอยดูลาดเราสิท่าใช่ไหม ฉันคิดว่ามันต้องมีคนอื่นอยู่ด้วยแง่เลย พามันไปหาคุณโอนิสกะก่อนละกันเดี๋ยวมันก็บอกเราเองละ
โทษทีนะห้องน้ำคนมันเยอะเลยต่อคิวยาวไปหน่อย เซจิ เซจิอ้าว หายไปไหนแล้ว
อะไรวะ นั่งเล่นเกมเหรอ เฮ้ยจริงๆนะเวลาแบบนี้ยังมานั่งเล่นเกมอีกเฮ้ยเดี๋ยวเขาได้ยินหรอกเจ้าบ้า
เฮ้ยรู้แล้วไมดะเรียนอยู่ที่ไหนอะ
เรื่องนั้นน่ะไม่จำเป็นแล้วอ้าวไม่จำเป็นแล้วเหรอทำไมอ่ะ ก็เราจับพวกมันได้แล้วคนหนึ่งไงตอนนี้คุณสุฮาร่ากำลังเค้นมันอยู่ไง
พวก
ไง ถ้าไม่อยากกระอักเลือดก็รีบบอกที่อยู่ไมดะมาซะ ไม่รู้เว้ยเออ พวก ก็บอกว่าไม่รู้ไง เอ๊ะไอ้นี่มันปากแข็งชะมัดเลย เฮ้ยไปเรียกคุณโอนิสกะมาสิเออครับ
เชอะห่วยแตกชะมัดเกมอะไรวะ
คุณโอนิสกะครับช่วยไปกับผมทีครับ
ตอนนี้ฉันเล่นเกมแพ้อยู่ยิ่งไม่สบอารมณ์อยู่นะเว้ย เฮ้ยเงยหน้าขึ้นสิไง นั่งตรงนี้ทำไมฮะสกปรกจะตาย ตอนนี้มาเอดะอยู่ที่ไหนฮะ
ไม่รู้เว้ยไอ้เบื้อก
อืม
อะ พว เฮ้ยซัดเต็มแรงเลย เตะอย่างกับลูกบอลงั้นน่ะ
ฉันจะถามอีกครั้งนะมาเอดะอยู่ที่ไหน
ไม่รู้ ถึงรู้ก็ไม่บอกหรอกเว้ย
ยังไม่ยอมบอกอีกเหรอ
เฮ้ย
จะไปไหน มานี่ดีกว่านะ มาเอดะอยู่ไหน
เฮ้ย
ฮะ
ไม่รู้เว้ยไอ้เบื้อกเออ
ทีนี้รู้แล้วหรือยัง ว่าไง จะยอมบอกหรือยัง
เออเออเออ
มันอยู่ที่ไหน
เจ้าโง่ ฉันบอกว่าไม่รู้ยังไงวะฟังไม่ได้ยินเหรอฮะ
อี
โอ้ ไม่โหดไปเหรอฮะ
เอ้ยมันได้ตายจริงๆแน่ งั้นตายซะแกก็ต้องตายซะนะถ้าไม่รู้
คุณมาเอดะ
เซจิฉันจะแก้แค้นให้แกเองนะ
จมูกผมหักอีกแล้วครับคุณมาเอดะ เพิ่งแก้แค้นให้ผมแท้ๆคุณมาเอดะ สบายใจได้ครับผมจะไม่ทำให้คุณมาเอดะลำบากอีก ผมจะแสดงให้เห็นว่าผมเองก็แน่เหมือนกัน แต่ถ้าผมเกิดตายขึ้นมาจริงๆแล้วก็ คุณมาเอดะช่วยแก้แค้นให้ผมอีกสักครั้งนะครับอ่ะ เฮ้ย ทำไมมันอึดขนาดนั้นวะ มันยอมเพื่อคนที่ชื่อมาเอดะขนาดนั้นเชียวเหรอ ลองเป็นพวกเราป่านนี้บอกไปนานแล้ว ไม่มีใครบ้าทุนถึงขนาดนี้หรอก นี่มันรักมาเอดะถึงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
เฮ้ยตอนนี้กำลังปิดซ่อมห้องน้ำอยู่ห้ามใช้เว้ยเฮ้ยหนวกหูน่ะไม่เห็นมีเขียนบอกไว้ซะหน่อยอ่ะ เอ๊ะเอ๊ะเอออืม
เออชิมะฟุกุโร่
เฮ้ยเซจินี่หว่าทำอะไรกันอยู่เนี่ย อ้าวแกมันไอคนที่ฉันเจอเมื่อกี้นี่ว่าเอ๋ ฉันไม่เข้าใจอะไรหรอกนะ แต่พวกแกอุตส่าห์ทำถึงขนาดนั้นเพื่ออยากรู้ที่อยู่ของมาเอดะฉันจะบอกให้เอาไหมล่ะว่าไงนะล้อเล่นน่ะแกรู้งั้นเหรอก็ต้องรู้เซ่พวกแกพยายามซักไซ้หมอนั่นขนาดไหนเสียเวลาเปล่าถึงตายมันก็ไม่ยอมบอกหรอกเว้ยฉันจะพาไปหามันเองนะ
พูดจริงนะเออแต่ฉันขอทิ้งช่องแป๊บนะเออชิบะฟุกุโร่
แกรู้แน่นะ
เออ
คงคิดจะช่วยไอ้หมอนี่ใช่ไหม คนที่เกี่ยวข้องกับมาเอดะทุกคนเนี่ยจะต้องตายนะเว้ย และจะต้องตายอย่างไร้ที่ฝัง
อะไรของแกวะ ชิมะฟุกุโร่กลับไปซะ อ้าวลุกขึ้นมาเซจิเดินไหวไหมไปล้างมือก่อนค่อยมาจับฉันก็ได้มั้ง เฮ้ยคิดจะพาปันไปที่ไหนอะฮะ อย่าเออพวก เฮ้ยทำอะไรอะฮ่าฮ่าฮ่าโทษว่ะฉันเปลี่ยนใจแล้วขอตัวหมอนี่ไปก่อนละกันฝันไปเถอะหยุดนะเว้ยเออ ไอ้พวกนี้ตามมากวนโอ้ยว่ะวิ่งหนีไปก่อนเซจิ อ้าวเฮ้ยไปสิวะ จัดการย้ำมันเลยฮีพวก หลีกไปเอ้ยทำไมตัวมันอย่างกับควายเลยวะเนี่ยโอ้โห พวกเทเคน ไม่คิดหาเรื่องใครก่อนอยู่แล้วถ้าคิดจะมาหยามคิจิโยจิแล้วก็ อภัยให้ไม่ได้ยาเออเออเออเอ๋ เล่นโกงนี่หว่าปล่อยมือสิวะพวกโอ้ย ชิมะฟุกุโร่ ตอนนี้แหละรีบหนีไปซี่เซจิ ฉันไม่มีแรงแม้แต่จะขยับตัวแล้วไอ้บ้าที่สุดเออเออนั่นมัน กลับกันเถอะหน้าอย่าหาเรื่องอีกเลยนะไม่ใช่เรื่องที่เราจะไปยุ่งเกี่ยวด้วยซะหน่อยหนวกหูน่ะ เพื่อป่าวประกาศความยิ่งใหญ่ให้ทุกคนได้รู้ไงโคเฮจิเออเออ ใครวะอยู่ๆมาเรียกชื่ออันทรงเกียรติของฉันเอ้ยมุดหัวอยู่ที่ไหนข้างบนเว้ย เอ๊ะเอ๊ะ อะชิมะฟุกุโร่ จะโยนของลงไปแล้วนะแกช่วยรับด้วยนะ พวก เอาเฮ้ย เซจิเร็ว หรือว่าเฮ้ยไม่เอานะ จะโยนอะไรลงมา ว้าคนนี่ว่าโอ้ยอันตรายชะมัด อะเซจิ รีบพามันหนีไปแล้ว อะไรนะหรือว่าไอ้พวกชิโบยะอยู่บนนั้นน่ะ พูดมากนะรีบหนีไปเร็วสิวะเอ้ยโอ้ เอาล่ะพาเซจิไปหามาเอดะนะอะแล้วเฮจังล่ะฉันจะไปประกาศความยิ่งใหญ่ให้โด่งดังถึงทั่วฟ้าเลย
ซ่านักนะอย่าอยู่เลย
พวกเอ้ยไอ้นี่มันก็เก่งนี่วะไอ้บ้าเอ้ย ที่แคบๆก็ต้องเล่นแบบนี้ละวะไอ้พวกฮ่าฮ่าฮ่าทีนี้ก็ต้องตามด้วยท่ากระโดดสูงของชิมะฟุกุโร่ผู้แข็งแกร่งตายซะเถอะเอ้ยชิมะฟุกุโร่ผู้แข็งแกร่งงั้นเหรอเอ้ยปล่อยนะเว้ยเจ้าบ้าเดี๋ยวตกลงไปหรอกแกตกลงไปก็ยิ่งดีสิ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ย
โอ้ ว้า
ตกลงไปแล้วคุณซูฮาร่า
เอ้ย กึกึหมุนตัวโอ้โห ผู้
ปลอดภัยทั้งสองคนเลยฮะ ไม่เป็นไรใช่ไหมซูฮาร่าโทษทีนะ ถีบพวกเดียวกันตกลงไปจากชั้นสองแล้วยังมีหน้ามาถามอีก เขาคิดอะไรของเขานะ
เออเออ
เออคุณโอนิซึกะ
เออ เออ
เออเซจิเซจิเฮ้ยนี่มัน ดูท่าทางจะโดนไอ้พวกนั้นเล่นงานเอาอ่ะดูสิจมูกหักอีกแล้วอ่ะอาการหนักทีเดียวอ่ะ
ชิมะฟุกุโร่ช่วยไว้อ่ะ พวกมันรู้สึกจะอยู่แถวแถวเกมเซ็นเตอร์หน้าสถานีรถไฟน่ะเฮจังก็เข้าไปร่วมวงด้วยแล้วอ่ะ
อะฮะเออ โอนิซึกะเอ้ย แก
ทำไมมันน่ากลัวขนาดนี้ ไม่น่าแสหาเรื่องเลยเรา